เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก ยุทธการนรก ตอนที่ สิบห้า สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ สงกรานต์เลือด หลังจากที่พวกเราไม่สามารถยื้อชีวิตของลือกันลิศ กับพยนต์สิริลาวันได้เป็นผลสำเร็จ พวกเราก็หามร่างที่ไร้วิญญาณของน้องทั้งสองลงมาจากยอดดอย เดินบุกป่าฝ่าความมืดของราตรีการ กลับไปที่ฐานปฏิบัติการพรานเสือ พวกเราใช้เวลาในการเดินทางประมาณสามชั่วโมงเศษ จึงเข้าถึงฐานปฏิบัติการพรานเสือ เมื่อไปถึงฐานปฏิบัติการ สิ่งแรกที่พวกเราทำคือ จัดหาที่พักผ่อนหลับนอนให้กับร่างที่ไร้วิญญาณของลือและพยนต์ สถานที่พักผ่อนหลับนอนของน้องทั้งสอง ที่พวกเราเลือกให้ อยู่บริเวณใจกลางฐานปฏิบัติการพลานเสือนั่นเอง และการหลับนอนพักผ่อนของน้องผู้กล้าทั้งสองนายนั้น ผู้บังคับกองร้อยจ่าสิบเอกผวนยี่จีนบอกกับพวกเราว่า ในยามนี้ ไม่ควรที่จะปล่อยให้น้องอยู่กันสองคนเพียงลำพังเพราะน้องอาจจะเหงาและว้าเหวได้ ควรที่จะมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนด้วยเหตุนี้เองในคืนนั้นจึงได้มีพวกเรามาเข้าเวรยามเป็นเพื่อน แต่การมาเข้าเวรยามเพื่อเป็นเพื่อนน้อง ทั้งสองของพวกเรานั้น มันทำให้พวกเราลำบากใจไม่น้อยเพราะว่าผู้บังคับกองร้อยจ่าสิบเอกผวนยี่จีน อนุญาตให้มาเข้าเวรเป็นเพื่อนน้องครั้งละหนึ่งคนเท่านั้น ท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวไทยครับผมอยากจะบ้าตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปจริงอยู่ที่พวกเราไม่ได้รังเกียจน้องผู้กล้าทั้งสองนายแต่ในยามนั้นผมไม่แน่ใจว่าน้องทั้งสองนายจะรังเกียจพวกเราหรือไม่ แต่ที่รู้ๆผมเป็นอีกผู้หนึ่งที่ไม่กล้ามาเข้าเวรดูแลน้องทั้งสองเพียงลำพัง ผมจึงได้ชวนเดชสามหลัง มาอยู่เวรเป็นเพื่อนแต่เราสองคนก็รู้สึกกลัวอยู่ดีแต่ถึงแม้ว่าจะกลัวจนฉี่แตกเยี่ยวไหลอย่างไรก็ตาม คืนนั้นก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พอรุ่งเช้าตะวันโผล่พวกเราก็นำร่างที่ไร้วิญญาณของลือกันลิศกับพยนต์สิริลาวันส่งต่อไปที่กองบัญชาการหน่วยเฉพาะกิจพรานดงเพื่อให้หัวหน้าหน่วยเฉพาะกิจพรานดงนำร่างที่ไร้วิญญาณกลับไปส่งที่บ้านเกิดเมืองนอน เพื่อให้ญาติพี่น้องได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลตามประเพณีที่ปฏิบัติกันมา ส่วนพวกเราเดินทางกลับขึ้นไปที่แนวรบอีกครั้ง การกลับไปที่หน้าแนวรบของพวกเราในครั้งนี้มีคำสั่งจากหน่วยเหนือให้พวกเราปฏิบัติการเชิงรุกเพิ่มมากขึ้น คือให้นำกำลังออกซุ่มโจมตีทหารเวียดนามถี่ขึ้นทั้งด้านหน้าแนวรบและด้านหลังแนวข้าศึก สถานการณ์การสู้รบในห้วงนั้น รุนแรงมากขึ้นอีกหลายร้อยเท่า และกองกำลังสุรนารีได้ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปในพื้นที่ช่องบกเป็นจำนวนมากทั้งรถถังปืนใหญ่ปืนเล็กปืนกลปืนคอชนิดต่างๆรวมทั้งจรวดนำวิถีอีกหลายชนิดซึ่งอาวุธดังกล่าวนั้น มีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อทหารของฝ่ายไทย การลำเลียงอาวุธเข้าไปในพื้นที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกในครั้งนั้น ไม่ใช่เฉพาะทหารของฝ่ายไทยเท่านั้นที่ขนอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเข้าไปแนวป่าชายแดนฐานของฝ่ายเวียดนามเฮงสำลินก็ลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์และกำลังพลขึ้นไปประจำการบนเนิน สี่ศูนย์แปด และเนินใกล้เคียงอีกเช่นกัน จากภาพที่ได้พบเห็นพวกเรารู้ได้ในทันทีว่าสงครามการสู้รบครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เกิดขึ้นอีกแน่นอน แต่จะเป็นเมื่อใดนั้นผมไม่รู้ผมไม่ทราบ ผมทราบและรู้เพียงว่าพวกเราทหารของฝ่ายไทยพร้อมที่จะบุกเข้าประจันบานกับทหารเวียดนามเฮงสำลินทันทีถ้าหากหน่วยเหนือมีคำสั่งให้บุก พวกเราใช้เวลารอคอยคำสั่งจากหน่วยเหนือสิบห้าวันเต็มๆและสิบห้าวันที่พวกเราเฝ้ารอคอยคำสั่งจากผู้บังคับบัญชานั้นในความรู้สึกของพวกเรามันนานมากนานจนพวกเราคิดว่าฝ่ายการเมืองได้เจรจาสงบศึกไปแล้วเพราะทุกสิ่งทุกอย่างเงียบกริบ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นจากผู้นำของทั้งสองประเทศ เมื่อไม่มีการเจรจาใดๆเกิดขึ้นนั่นก็หมายความว่าการต่อสู้แย่งชิงผืนแผ่นดินไทย ต้องเกิดขึ้นอีกครั้งแน่นอนและเป็นอย่างที่พวกเราคิด และวิเคราะห์ไว้อย่างไม่มีผิดเพี้ยนแม้แต่น้อยเพราะกลางดึกของคืนวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พวกเราก็ได้รับทราบคำสั่งจากผู้บังคับกองร้อย จ่าสิบเอกผวนยี่จีนว่าหน่วยเหนือได้สั่งการให้ทหารของฝ่ายไทยบุกเข้าถล่มโจมตีทหารเวียดนามเฮงสำลินที่เนินสามเจ็ดหกเนินสามแปดสองเนินสี่ร้อยเนินสี่ศูนย์แปดเนินห้าร้อยเนินห้าหกห้าอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นพวกเรายังได้รับทราบอีกว่า ทหารไทยที่ต้องเข้าร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ มีหลายหน่วยหลายกองพันประกอบด้วยห้ากองพันทหารราบหนึ่งกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลยี่สิบเจ็ดกองร้อยทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัย และทหารพรานจากกรมที่ยี่สิบเอ็ดทหารพรานจากกรมที่ยี่สิบหก หนึ่งกองร้อยรถถัง สนับสนุนด้วยปืนใหญ่รวมทั้งกำลังทางอากาศจากกองพลทหารราบที่หกกรมทหารราบที่หก กรมทหารราบที่สิบหกกองพันทหารราบที่สอง และกรมทหารราบที่ยี่สิบสามพันสี่ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกจังหวัดบุรีรัมย์ กำลังทหารไทยในส่วนที่ผมได้เอ่ยถึงนี้ได้ถูกแบ่งกำลังออกเป็นสัดส่วนเพื่อบุกเข้าโจมตีทหารเวียดนามที่อยู่บนเนินต่างๆ ผมต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ผมไม่สามารถ รู้ถึงความเป็นไปในแนวป่าของเพื่อนพ้องพี่น้องทหารไทยเหล่านั้นได้ เพราะการบุกเข้าโจมตีข้าศึกในครั้งนั้นต่างหน่วยต่างบุกเข้าโจมตีต่างคนต่างเคลื่อนที่ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากหน่วยเหนือ ครับด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่สามารถถ่ายทอดความยากลำบากของทหารไทยเหล่านั้นให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ได้สภาพความเป็นอยู่ของพวกเราทหารไทยในขณะนั้นลำบากมากน้อยเพียงใดได้รับบาดเจ็บกี่นายเสียชีวิตกี่นายแต่แม้ว่าผมไม่สามารถถ่ายทอดวีรกรรมของฐานราบจากกองพันต่างๆที่ร่วมรบในสมรภูมิที่ช่องบกและเนินใกล้เคียงในครั้งนั้นได้แต่ผมก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของกองร้อย ทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรออกมาได้ และผมคิดว่าสภาพป่าภูเขาและสิ่งแวดล้อมในการสู้รบความยากลำบากคงไม่แตกต่างจากกันสักเท่าใดเพราะเป็นป่าดงดิบผืนเดียวกันชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนกันต่อสู้กับทหารเวียดนามหิงสำลินเช่นกันเพราะฉะนั้น เมื่อท่านได้ฟังเรื่องราวความเป็นไปของกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า พรานหนุ่มฤทธิไกรแล้ว ผมขอให้ท่านคิดว่าท่านได้ฟังเรื่องราวของทหารไทยทุกๆหน่วยที่ร่วมปฏิบัติการอยู่ในสมรภูมินรกช่องบกด้วยเช่นกัน จากตรงนี้ผมจะพาท่านเดินทางเพื่อรู้ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่เนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบก วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พวกเรากองร้อยทหารพรานจู่โจมที่ เก้าหกห้า ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนกำลังเข้าพื้นที่หน้าแนวรบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หน่วยเหนือมีคำสั่งให้พวกเราเคลื่อนกำลังไปที่ด้านหน้าแนวเนิน สี่ศูนย์แปด ภารกิจคือปิดกั้นเส้นทางการเคลื่อนไหวของทหารเวียดนาม ไม่ให้ดำเนินกลยุทธ์ใดๆได้โดยง่าย แต่การปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราก็ทำได้ไม่มากสักเท่าใด เพราะว่าป่าหน้าแนวเนิน สี่ศูนย์แปด นั้นเป็นป่ารกทึบยากต่อการตรวจการจากด้านล่างจึงทำให้พวกเราเสียเปรียบทหารเวียดนามอยู่บ่อยครั้ง เพราะทันทีที่พวกเราเคลื่อนที่ หน่วยสอดแนมของพวกข้าศึก ที่อยู่บนเนินเขาและต้นไม้ใหญ่ก็จะตรวจพบ เมื่อตรวจพบทหารเวียดนามก็ใช้ปืนคอชนิดต่างๆยิงถล่มลงมายังจุดที่พวกเราซุ่มซ่อนอยู่ทหารพรานรุ่นน้องคนแล้วคนเล่าที่พวกเราต้องหามออกจากสนามรบ เพราะได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดของลูกปืนคอ ในห้วงเวลาที่พวกเราซ่อนตัวซุ่มอยู่ในแนวป่าหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด นั้นผมยอมรับว่าพวกเราทุกข์ทรมานสุดๆลำบากสุดๆเพราะเคลื่อนไหวก็ไม่ได้หุงหาอาหารการกินก็ไม่ได้พวกเราต้องใช้วิธีหุงหาอาหารจากส่วนหลังแล้วให้ชุดลาดตระเวนลำเลียงเข้าไปส่งพวกเรา ที่อยู่ในป่าหน้าแนวรบ บางวันอดบางวันอิ่มเพราะทหารเวียดนามส่วนหนึ่งได้นำกำลังมาดักซุ่มโจมตีชุดลาดตระเวนที่ลำเลียงเสบียงอาหารมาส่งอยู่บ่อยครั้ง ด้วยเหตุนี้เองพวกเราที่อยู่ในหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด จึงอดอดอยากอยากพวกเราต้องอดอาหารอยู่ในหน้าแนวป่าเป็นเวลาถึงสี่วันเต็ม พอย่างเข้าวันที่ห้าพวกเราหวังว่าจะได้กินอาหารจนอิ่มท้องและนอนหลับอย่างสบายเพราะมีทหารหลายหน่วยบุกเข้าไปในแนวป่าหน้าแนวรบจุดที่พวกเราซุ่มรออยู่พวกเราคิดว่าทหารต่างกองพันเหล่านั้นนำเสบียงอาหารไปส่ง แต่พวกเราคิดผิดครับท่านผู้ฟังทหารต่างกองพันที่พวกเราทหารพรานค่ายปักธงชัยเห็นนั้นไม่ได้นำเสบียงอาหารไปส่งพวกเรา แต่พวกเขาเหล่านั้นบุกเข้าไปถล่มทหารเวียดนามที่อยู่บนเนิน สี่ศูนย์แปด ตามแผนยุทธการเผด็จศึก สถานการณ์ในขณะนั้นพวกเราหลายคนรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าที่รู้ว่าสงครามการสู้รบเกิดขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนั้น ผมและเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมกองร้อยจะอยู่หรือตายหรือหายสาบสูญ ท่านต้องตั้งใจฟังเพราะหากท่านพลาดตอนนี้แล้วท่านจะไม่รู้เลยว่าทหารไทยบาดเจ็บกี่นายเสียชีวิตกี่นายและสุดท้ายใครเป็นพระเอกใครเป็นโจรปล้นแผ่นดินท่านตามผมมาเลยครับผมจะพาท่านบุกเข้าไปในแนวป่าหน้าเนิน สี่ศูนย์แปด แล้วท่านจะได้รู้ว่า ใครเจ็บใครป่วยใครตาย เวลาห้านาฬิกาของวันที่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยสามสิบ เสียงเครื่องบินรบหลายลำดังกระหึ่มขึ้นจากน่านฟ้าทางด้านทิศเหนือ พวกเราหลายคนพยายามเอียงหูฟังเพราะอยากรู้และอยากทราบว่าเสียงเครื่องบินรบที่ดังแว่วเข้ามาในตอนเช้าตรู่ของวันนั้น มันเป็นเครื่องบินรบชนิดใดมันจะเป็น เอฟ สิบหก เอฟ สิบแปด หรือ เอฟ ห้า กันแน่ ถ้าเป็นเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก หรือเครื่องบินรบ เอฟ สิบแปด ของกองทัพอากาศไทย ด้วยเหตุใดมันจึงบินมาเป็นฝูงเช่นนั้นตามที่ผมรู้และทราบคือเครื่องบินรบทรงประสิทธิภาพทั้งสองชนิดนั้นมีอยู่ในประเทศไทยเพียงไม่กี่ลำหรือว่ากองบัญชาการกองทัพไทยซื้อเข้ามาใหม่เพื่อถล่มและโจมตีทหารเวียดนามที่อยู่บนเนิน สี่ศูนย์แปด และพื้นที่ใกล้เคียง แต่ก็ไม่น่าจะใช่เพราะข่าวสารทางทหารที่ผมได้รับในห้วงเวลานั้นไม่มีการซื้อเครื่องบินรบชนิดนี้เข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยเลยแม้เพียงลำเดียว หรือว่าผมตกข่าว มาคิดทบทวนอีกทีก็อาจเป็นไปได้ เพราะหลายปีที่ผ่านมานั้นผมประจำการอยู่ในสนามรบตลอดเวลาไม่มีโอกาสได้รับรู้ความเป็นไปเป็นมาของโลกภายนอกเลยเพราะฉะนั้นจึงมีโอกาสสูงที่คนของกองทัพจะลักลอบซื้อเครื่องบินรบโดยที่ผมไม่รู้ไม่เห็นและไม่ทราบ แต่มันเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดเพราะการที่กองทัพไทยจะจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องบินรบในแต่ละครั้งถึงผมไม่มีโอกาสรับรู้เพราะอยู่ชายแดนแต่สื่อมวลชนแขนงต่างๆก็น่าจะรู้นี่นะ แต่นี่สื่อมวลชนนักข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยนั่นก็หมายความว่า ไม่มีการจัดซื้อเครื่องบินรบที่ทรงประสิทธิภาพชนิดนี้เกิดขึ้นแน่นอน แต่ในความเป็นจริงแล้วกองทัพไทยจะซื้อเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และ เอฟ สิบแปด เพิ่มเติมในปีพศนั้นหรือไม่ผมไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่สิ่งที่ผมรู้แท้และแน่ใจคือก่อนรุ่งสางของวันนั้นเครื่องบินรบฝูงมหึมาจำนวน ห้าถึงสิบ ลำกำลังบินวนเวียนอยู่เหนือน่านฟ้ามุ่งหน้ามาที่เนิน สี่ศูนย์แปด เครื่องบินรบเร็วเหนือเสียงที่ว่าคือเครื่องบินรบชนิด เอฟ ห้า ของกองทัพอากาศไทยจากการสังเกตทิศทางการบินผมคิดว่า เครื่องบินรบฝูงนั้นน่าจะบินมาจากกองบินที่ ยี่สิบเอ็ด จังหวัดอุบลราชธานีการมาปรากฏกายของพวกเขาในเช้ามืดของวันนี้ภารกิจคือ ถล่มและโจมตีเนิน สี่ศูนย์แปด เนิน สามเจ็ดหก เนิน สามแปดสอง เนิน ห้าร้อย เนิน ห้าหกห้า และเนินต่างๆที่อยู่ในรัศมีเดียวกัน เมื่อผมและพรรคพวกทหารพรานเดนตายรู้เช่นนี้ ทางที่ดีที่สุดคือมุดหัวเหมือนกบหลบเข้าที่กำบังเพื่อป้องกันลูกหลงจากทหารของฝ่ายเดียวกัน เพราะจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในสมรภูมิรบ ผมรู้อยู่เต็มอกว่ามีข้อผิดพลาดบ่อยครั้งด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางและหาทางที่จะเอาชีวิตของตนเองรอดและปลอดภัยผมและพรรคพวกเพื่อนหลายๆคนได้หลบเข้าไปซ่อนร่างอยู่ใต้ชะง่อนหินใหญ่ก้อนหนึ่งเพราะพวกเราคิดว่ามันน่าจะให้ความปลอดภัยกับพวกเราได้เต็มร้อยและเกินล้านเปอร์เซ็นต์ และทันทีที่พวกเราหลบเข้าที่กำบังได้ครบทุกคนอึดใจต่อมาผมและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารไทยที่อยู่ในภาคพื้นดินก็ได้ยินเสียงระเบิดดังกึกก้องกัมปนาทขึ้นมาพร้อมๆกันหลายสิบลูก ครั้งแล้วครั้งเล่าลูกแล้วลูกเล่าที่เครื่องบินรบทรงประสิทธิภาพของกองทัพอากาศไทยปล่อยฝนเหล็กโปรยปลายลงสู่บริเวณเนิน สี่ศูนย์แปด และเนินใกล้เคียงเพื่อกำลาบและปราบทหารของเวียดนามเฮงสำลิน เมื่อเห็นว่าสะสมแก่ใจแล้ว นักบินก็เร่งความเร็วพาเครื่องบินรบบินเข้ากลีบเมฆลบหลีหนีหายไปทางด้านทิศเหนือของเนิน สี่ศูนย์แปด ทิ้งไว้เพียงความสูญเสียไว้ให้ทหารเวียดนามเฮงสำลินไว้ดูต่างหน้า แต่พวกมันทหารเวียดนามจะสูญเสียกำลังพลมากน้อยเพียงเท่าใดในขณะนั้น ไม่มีใครตอบได้เพราะไม่มีใครรู้และไม่มีใครเห็นและไม่มีผู้ใดทราบ เมื่อเครื่องบินรบจากไปเสียงปืนใหญ่จากฐานบ้านเก่าขามฐานบ้านหนองนามนและฐานบ้านแปดอุ้มฐานบ้านโพนทองก็ดังกระหึ่มขึ้นมาแทนที่อีกครั้ง พอสายหน่อยหน่วยเหนือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราทหารราบได้ปฏิบัติการ ท่านผู้ฟังครับพี่น้องชาวไทยครับการบุกขึ้นไปเพื่อโจมตีทหารเวียดนามเฮงสำลินที่บนเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกของพวกเราในเช้าตรู่ของวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นพวกเราไม่สามารถเคลื่อนกายบุกไปบนเนินได้เลยเพราะข้าศึกมันยิงต้านพวกเราไว้อย่างเหนียวแน่นระเบิดจากเครื่องบินรบและลูกกระสุนปืนใหญ่ของฝ่ายไทยที่ยิงถล่มเข้าไปหลายร้อยหลายพันลูกในยามเช้าของวันนั้นไม่สามารถทำอันตรายพวกมันได้เลย พวกมันกินดินกินหินกินเหล็ก มาเกิดหรืออย่างไรพวกเราจึงฆ่าพวกมันไม่ตายเพราะดูจากลูกปืนใหญ่และลูกระเบิดที่พวกมันโยนและยิงถล่มลงมาจากบนเนินนั้นมีมากมายเหลือเกินถ้าหากพวกข้าศึกได้รับบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากตามที่หลายฝ่ายวิเคราะห์การยิงต้านจากบนเนิน สี่ศูนย์แปด ช่องบกต้องแผ่วลงบ้าง แต่นี่เปล่าเลยมันกลับถล่มลงมาอย่างหนักยิ่งกว่าเดิมหลายร้อยหลายพันเท่าในขณะนั้นเวลานั้นพวกเรายิ่งลุกก็ยิ่งสูญเสียกำลังพล อย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ฟังว่าทหารเวียดนามนั้น อยู่บนเนินเขาส่วนพวกเราทหารไทยนั้นอยู่ด้านล่างของเนินด้วยเหตุนี้การสู้รบในวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ พวกเราจึงเสียเปรียบเพียงพล้ำทหารเวียดนามอยู่ตลอดเวลา อย่าว่าแต่ลูกปืนคอ หรือลูกระเบิดเลยครับท่านผู้ฟังผมคิดว่าถ้าทหารเวียดนามเอาหินภูเขาขว้างปาลงมาที่พวกเราก็แทบไม่มีชีวิตรอดได้เลยการสู้รบที่เกิดขึ้นในตอนสายของวันนั้นผมไม่มีโอกาสล่วงรู้เลยว่าพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องทหารพรานคนใดบ้างที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเพราะตัวของผมนั้นพยายามทุกวิถีทางที่จะเอาชีวิตของตนเองให้รอดและปลอดภัย คงไม่เฉพาะผมเท่านั้นที่พยายามรักษาชีวิตของตนเองให้รอดและปลอดภัยในยามหน้าสิ่วหน้าขวานเช่นนั้นกำลังพลทหารไทยทุกเหล่าทุกกองพันก็ปฏิบัติเช่นเดียวกับผมทุกคนคือเคลื่อนที่หนีตายเข้าหาที่กำบังส่วนพวกเรานั้นวิ่งเข้าไปที่โขดหินใหญ่ก้อนหนึ่งหวังเอาหินก้อนนั้นเป็นที่พักพิงแต่พวกเราก็เข้าไปไม่ได้เพราะมีการตรวจพบว่า แนวป่าทุกตารางนิ้วบริเวณใต้ชะง่อนหินก้อนนั้นเต็มไปด้วยกับระเบิดชนิดต่างๆเมื่อบุกเข้าที่กำบังไม่ได้นั่นก็หมายความว่าพวกเราต้องผจญชะตากรรมอยู่ท่ามกลางไอดินกลิ่นควันปืนและสะเก็ดระเบิดปืนใหญ่และปืนคอของทหารเวียดนามลูกแล้วลูกเล่าที่ยิงลงมาที่บริเวณแนวป่าเชิงเขาจุดที่พวกเราซุ่มซ่อนอยู่แต่พวกเราก็รอดปลอดภัยได้หวุดหวิดเพราะโชคช่วย แต่โชคจะช่วยให้พวกเรารอดปลอดภัยได้นานเท่าใดนั้น ไม่มีใครตอบได้ เพราะในขณะนั้นมีเสียงปืนคอดังขึ้นมาจากบนเนิน สี่ศูนย์แปด อีกระลอกหนึ่งจากทิศทางการพุ่งมาของลูกปืนคอ พวกเรารู้ได้ในทันทีว่าเป้าหมายของจรวดนรกลูกนั้นคือพวกเรา จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ